สวัสดีครับ ผมอาจารย์ป๊อปนะครับ จากเพจตั้งศาลบวงสรวงแบบพิธีกรรมไทยนะครับ เท้าความเดิมก่อนครั้งที่แล้วให้คำว่าอักด้ายเนี่ยนะครับ กับไซนะครับ อักด้ายเนี่ยจะแขวนอยู่ที่เสาเอกนะครับ ส่วนไซเนี่ยจะแขวนอยู่ที่เสาโทนะครับ อักด้ายเนี่ยบางทีผมว่าทุกคนไม่เคยเห็นเนาะ นะครับ เป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ใช้เกี่ยวกับการทอผ้าแบบกี่กระตุกนะ เพลินผมแต่ก่อนผมเรียนสิ่งทอมาเหมือนกันนะครับ เคยได้ใช้อยู่ ก็เลยรู้นะครับ สิ่งนี้ และส่วนไซเนี่ยเป็นอุปกรณ์จับปลานะครับสำหรับผู้ชายนะครับ ที่ใช้ในการหากินนอกบ้าน นะครับ อักด้ายจะอยู่ที่เสาเอก ส่วนไซจะอยู่ที่เสาโท เนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงเราเนี่ยนะครับ เป็นแม่บ้านแม่เรือนนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ ไม่ได้ออกทำมาหากินนะครับ จะอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ดูแลกิจกรรม ดูแลลูกๆอยู่ที่บ้านทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจตัดสินใจทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวกับในบ้านเนี่ยผู้ชายจะยกให้ผู้หญิงเลย นะครับ ผู้ชายจะไม่เข้ามายุ่ง ไม่ว่าจะดูแลเรื่องบ่าวไพร่หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยผู้ชายจะไม่เข้ามายุ่งเลยนะครับ จะให้ผู้หญิงทั้งหมดนะครับ ส่วนผู้ชายมีหน้าที่ทำงานนอกบ้านอย่างเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะปลูกเรือนนะครับ ปลูกเรือนใด ๆ ก็ตาม เสาเอกเนี่ยเลยขึ้นอักด้ายนะครับ อักด้ายก็คือเป็นการแทนสัญลักษณ์ของสตรี นะครับ ก็คือว่าอยู่ในบ้านเนี่ยแหละ คือคุณเดินเข้าบ้านเนี่ยคือผู้หญิงเป็นใหญ่ละ ทั้งหมดเนี่ยผู้หญิงเป็นคนดูแลนะครับ ส่วนเสาโทจะเป็นผู้ชาย คือผู้ชายจะเป็นรองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจการตัดสินใจในบ้านเนี่ยนะครับ ผู้หญิงจะมาที่หนึ่งผู้ชายจะมาที่สองในสมัยโบราณนะครับ แต่สมัยนี้นะครับ วิวัฒนาการเปลี่ยนไปนะครับ โลกหมุนเร็วมากนะครับ ตอนนี้ผู้ชายกับผู้หญิงเท่ากันละ นะครับ เพราะผู้ชายกับผู้หญิงก็ทำงานนอกบ้านเหมือนกันหมดนะครับ จะไม่มีอะไรที่มากกว่า มีอะไรที่น้อยกว่านะครับ มันจะเสมอภาคกัน เพราะฉะนั้นบางที่เนี่ยเวลาเรายกเสาเอกเสาโทตามบ้านเรือนเนี่ยบางทีเราจะไม่เห็นแล้วนะ ไอ้อักด้ายนะครับ แต่เราจะเห็นเป็นตัวนี้แทนก็คือไซมงคล นะครับ ที่เขาใช้กันนะครับ ตามร้านสังฆภัณฑ์มาแขวนหัวเสา ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะนั่นไม่ผิดนะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่มันเป็นมงคลเฉยๆนะครับ อันนี้ที่เอามาบอกเอามากล่าว เอามาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ อยากให้รู้ความเป็นมานะครับ ของวัฒนธรรมของไทยซึ่งดีงามนะครับ ควรค่าแห่งการจดจำ นะครับ ยังไงฝากกดติดตามเพจตั้งศาลบวงสรวงแบบพิธีกรรมไทยกันด้วยนะครับ แล้วครั้งหน้านะครับจะนำสาระความรู้ดีๆมาฝากทุกๆท่านนะครับ ที่ชอบในงานพิธีกรรม สวัสดีครับ